สวัสดีทุกคนเนาะอ่ามือนี้มาพบกับเบโกซินวงในะไสอีกเช่นเคยเนาะและมือนี้จะพาทุกคนมาแชร์ภาพจากหน้าจอ,อโทรศัพท์มือถือนะเนาะเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร,นะรอ,วนนอร์นั่นเองเนาะหรือว่าสะท้อนหน้าจอนั่นเองเนาะสำหรับการจะมานำเสนอมือนี้เนาะมันก็จะมีอยู่หลายแอปเนะาะหลายปโปรแกรมเลยเนานะแต่ว่ามือนี้ค่อยจะมาะะเสนอด้วยโปรแกรมอ่หรือว,ว่า แอป Plus View นะเออโอเคเนาะให้ทุกคนเนาะเข้าไปเบิ่งได้เลยให้ทุกคนเนาะเข้าไปดาวน์โหลดอ่าลองเบิ่งเนาะเพราะว่าข่อยก็ได้ติดตั้งทีพีซีเอข่อยแล้วเนาะอ่าให้ทุกคนเข้าไปที่ลิงก์นี้เลยเนาะอ่าหรือว่าข่อยจะแปลลนะิงก์เนาะไว้ให้ทุกคนดาวน์โหลดเลยหลังจากที่ทุกคนดาวน์โหลดแล้วเนาะก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้เนาะอ่า นี่นะก็ให้ทุกท่านไปติดตั้งปกติเนาะแต่ว่าคอยได้ติดตั้งไปแล้วเนาะอ่านี่นะคอยจะบอติดตั้งเติมเนาะก็คอยิดตั้งไปแล้วเนาะหลังจากที่ทุกคนได้ติดตั้งไปแล้วเนาะทุกคนก็จะได้อไอคอนแบบนี้หลังจากนั้นก็มแได้ห้เข้าไปดาวน์โหลดแอป UTR ทร่ัพารทิศ ต่อไปเนาะให้ทุกคนไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน UTR โทรศัพท์มือถือเนาะให้ทุกคนกลับไปที่ l พ y s t o r ์เลยจากนั้นเนาะให้ไปเขียนใส่เนาะ last view นี่เนาะตัวนี้เนตัวคนที่เขียนแล้วมันจะขางไนี่เนาะ last view นี่เนาะ last view นี่ จากนั้นแล้วเขาก็จะเห็นนนาะจากนั้นให้ทุกคนกดติดตามกลใการบรรทนดาานรกถาแป๊บหนึ่งเนาะสำหรับาการเสื่อมตัอกัน,กน,กนจะเป็นเสื่อมต่อทางอ่า Wi-Fi เนาะจะมีแต่ให้ใส่อิเนเทอร์เน็ตในวงแลนเดียวกันเนาะหรือว่า Wi-Fi เดียวกันหลังจากที่เขาดาวน์โหลดแล้วเนาะกาให้ทุกคนเปิด โปรแกรมเนาะอยู่ที่คอมพิวเตอร์ก่อนเนาะจากนั้นเนาะก็ให้ทุกคนอ่าเปิดแอปเนาะที่เราได้ดาวน์โหลดนั้นเปิดแอปอยู่ที่โทรศัพท์เนาะจากนั้นเราก็กด Agree กกเนาะ โอเคเนาะหลังจากนั้นเนาะเฮากจะอ่ามันก็จะมี2วิธีเนาะในการเชื่อมต่อเนาะให้ทุกคนเนาะกดอ่าเขาเลือก QR โค้ดเนาะเพื่อเฮาจะสแกนนี่เนาะอ่าให้ทุกคนและวิธีที่2เนาะก็เป็นใส่อ่าเลขตัวเลขรหัสอีหยังนี่เนาะก็จะลองเบิ่งอยู่ใน2วิธีเลยต่อไปเนาะก็ให้ทุกคนเข้าไปที่อ่าตัวสแกนนี่เนาะ ต่อไปเนาะให้ทุกคนเนาะลองไปสกแกนลองเบิร์ขงเขาไปตัวตัวที่สองเนาะสกแกนแล้วก็กดอนุญาตจากนั้นแหละให้ทุกท่านแนายนแกใช่เนาะปึ๊บแล้วก็กดอนุญาตอยู่ที่โทรศัพท์เนาะนี่เนาะตอนนี้มันก็เลยเสื่อมกันแล้วโอเคเนาะตอนนี้มันก็เลยเสื่อมกันแล้ว โอเคเนาะตอนนี้เขาสแกนเนาะถือว่าสำเร็จต่อไปเขาจะลองใส่ตัวเหล็กเนาะหรือว่าเป็นตัวาสเวรนะิร์ดเนาะกดไปที่ disconnect ก่อนเนาะกรีแลเบัดน,นี้เขามาเอ่อเขามาลองตัวที่สองนะก็คืออ่า passkey นี่เนะ connect ให้ทุกคนเข้าไปที่อ่านเนาะ passkey นี่เนาะ แลให้ไปเอาเลขเนาะเลขที่ว่าอยู่ที่แฝดนี่เนาะศูนย์หกสี่หกอ่าสี่แปดเนี่ยนาะให้ทุกคนอ่าเราจะได้ตัวเลขอยู่นี่เนาะอยู่ที่โทรศัพท์นี่แลให้ทุกคนเนาะกดสายศูนย์หกอ่าสนะี่หกสี่แปดเนาะปึ๊บนี่เนาะมันจะคอนเนค้เนาะโอเคเนาะตอนนี้นี่เนาะ มันก็จะเสื่อมได้คือกอาโปรแกรมนี้ก็ถือว่า,าเป็นโปรแกรมที่ดีหลายเนาะสำหรับท,ท่านใดที่สะท้อนหน้าจอเนะอาะเข้าเ่องคอมพิวเตอร์นั่นเองเนะาะการสามารถใจ้เอปนี้ได้เนาะ ถ้าหากทุกคนเนาะอยากอ่าบันทึกหน้าจอนี่ก็สามารสมัครให้ทุกท่านลองเรคคอร์ดเบิ่งเนาะอ่าลองเบิ่งนี่เนาะก็ลองยุดเบิ่งปึ๊บลองโอเพนเบิ่งนี่เนาะเฮาก็จะได้อ่าไฟล์ที่เฮาอ่าได้อัดหน้าจอเมื่อกี้เนาะ โอเคเนาะกาถือว่าสําเร็จเนาะในการอัดหน้าจอหรือว่าเฮาอยากสิคินช็อตเนาะเป็นการแคปเจอร์หน้าจอนี่เนาะกาสามารถเฮ็ดได้คือกันเนาะโอเคเนาะสําหรับการนําเสนอหรือว่าการแชร์หน้าจอเนาะผ่านโทรศัพท์มือถือเนาะอ่าเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์เองกอ่าได้สินสุดลงเพียงเท่านี้เนะาะก็ขอบใจทุกคนเนาะที่ให้เกียรติติดตามชมเนาะถ้าหากบรรทัดฐานเนาะ สิว่າเป็นประโยชน์เนาะก็สามารถกดไลค์กด share ห้เนาะเพื่อเป็นกําลังใจเนาะสําหรับมื้อนี้ก็ขอขอบใจนะที่ทุกท่านใหเกียรติติดตามชนะขอขอบใจ